เราเป็นศูนย์บ่มเพาะเกษตรกรรุ่นใหม่ค่ะ ด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรม การแปรรูปกล้วยหอมทองค่ะ แล้วก็สินค้าเกษตรอื่นๆค่ะ การเข้ามาเป็น Young Smart Farmer นะคะ ทำให้เราเนี่ยค่ะได้รู้จักเครือข่ายมากขึ้น ได้รู้จักเพื่อนมากขึ้นค่ะ แล้วที่สำคัญค่ะ เราก็จะได้ connection ค่ะ จากกลุ่มเครือข่ายอื่นๆค่ะ ในจังหวัดอื่นๆ ที่เขามีความถนัดในแต่ละด้าน ตอนนี้ทำให้เรามีเครือข่ายอยู่ทั่วประเทศค่ะ การทำการเกษตรเนี่ยค่ะ ไม่จำเป็นต้องทำคนเดียวค่ะ เพราะการทำคนเดียวเนี่ย มันจะทำให้เราเนี่ยเดินไปในทิศทางเดียว ซึ่งบางทีนะอาจจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จก็ได้ค่ะ แต่ถ้าเรามีเพื่อนค่ะ เราจะสามารถประสบความสำเร็จไปพร้อมๆกับเพื่อนได้
ศูนย์บ่มเพาะเกษตรกรรุ่นใหม่ด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรมการแปรรูป กล้วยหอมทองและสินค้าเกษตรที่อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี ก่อตั้งโดยดรปณิดา มูนานัท Young Smart Farmer ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพื่อเสริมศักยภาพเกษตรกรรุ่นใหม่ให้ก้าวสู่การเป็นผู้ประกอบการคุณภาพ โดยเน้นการเรียนรู้จากประสบการณ์จริง
เราก็เลยคิดว่าเราอยากช่วยเกษตรกรนะคะ ให้มีรายได้เพิ่ม เราก็เลยคิดว่าเอ้ยถ้ามันแปรรูปได้อะทำน้อยแต่ได้มากอะค่ะ มันก็จะทำให้เกษตรกรเนี่ยมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เราก็เลยคิดว่าถ้าเราแปรรูปได้ตั้งแต่รากจรดใบอย่างกล้วยเนี่ยค่ะ มันก็จะทำให้เกษตรกรเนี่ยมีรายได้ที่เพิ่มขึ้น
ศูนย์ดำเนินงานภายใต้แนวคิด Zero Waste ไม่มีของเหลือทิ้ง ใช้กล้วยหอมทองเป็นวัตถุดิบหลักในการแปรรูปครบทุกส่วน เช่น ผลกล้วย แปรรูปเป็นอาหาร เปลือกกล้วย นำมาทำผลิตภัณฑ์ดูแลผิว น้ำจากลำต้น นำมาทำเป็นเครื่องสำอาง เส้นใยต้นกล้วย แปรรูปเป็นผ้า เสื้อผ้า และเครื่องแต่งกาย แม้จะเริ่มจากวัตถุดิบง่ายๆ อย่างกล้วย แต่การแปรรูปและต่อยอดผลิตภัณฑ์ กลับใช้ความรู้เทคโนโลยี และความคิดสร้างสรรค์อย่างมาก ศูนย์แห่งนี้เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้ฝึกฝน ลงมือทำจริง ผ่านการเรียนรู้จากแหล่งต่างๆ อาทิ โรงงานแปรรูปขนาดเล็ก โรงเรือนอัจฉริยะ ระบบน้ำอัตโนมัติ ระบบโซลาร์เซลล์ และแปลงเกษตรทดลอง ศูนย์แห่งนี้ไม่เพียงเป็นแหล่งเรียนรู้ แต่ยังเป็นต้นแบบของการพัฒนาเกษตรกรไทยสู่ความยั่งยืน ภายใต้แนวคิด เรียนรู้จริง ทำจริง และเติบโตไปด้วยกัน
สำหรับช่องทางการติดต่อมาที่ศูนย์เรานะคะ ก็คือเว็บไซต์ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท บานาน่าอินดี้ ดอท คอม ค่ะ หรือ Facebook นะคะ ก็คือ Banana Indie ค่ะ แล้วก็เบอร์โทรติดต่อนะคะ ศูนย์ เก้า ห้า หก สอง เจ็ด ห้า เก้า หนึ่ง หก ค่ะ สนใจสอบถามติดต่อได้เลยค่ะ